ก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ เราในเกมนี้เราได้เล่นเป็น Arduin ในตำแหน่งโรมมิ่งนะ ก็ผมเห็นเบคอนเอาไปเล่นนะครับ บอกเลยว่าโคตรเก่งนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะเล่นเก่งเหมือนเขาหรือเปล่านะครับ ตัว Arduin นะครับอ่าถือว่าเป็น roam เนี่ยที่ค่อนข้างจะอึดมากๆ แต่ว่าตัวมันเนี่ยอาจจะต้องได้สวนได้แบบได้เล่นบ้างนะครับ แล้วก็ตัวมันเนี่ยอ่าจะไปอึดในช่วงแบบ ช่วงเริ่มมีของนะ ในช่วงแรกๆเนี่ยตัวมันไม่มี skill หนีนะครับ มันก็อาจจะ เล่นยากนิดนึงนะ ก็นะครับตัว Arduin เนี่ยสามารถเซตเกมได้ด้วย ulti นะ แล้วก็ skill หนึ่งนะครับ ที่สามารถทำ ซี ซี ได้นะ ก็อาจจะแบบเดินไล่แล้วก็คอยเซตจังหวะให้กับอิกกี้นะ carry เราโอ้โหเรียบร้อยเนี่ย
An ally has been defeated.
ในช่วงต้นเกมเนี่ยผมอาจจะทำอะไรเยอะมากไม่ได้นะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเป็นแก๊กแล้วก็อิกกี้เนี่ยมันไม่ได้มี ซี ซี นะ ในบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราแบบโดนดึงไปอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะโดนเขาฆ่าได้นะ เพราะว่า jungle เขาอาจจะมาเติมหรือว่าแบบ damage mage เขาปิดเราไม่พอหรอกครับ แต่ว่าเขาอาจจะมี jungle มาเติมนะ ต้องระวังด้วย ก็ปล่อยโจ๊กเกอร์เดินคนเดียวเลยนะครับ เขาไปถมด้านบนนะ เราน่าจะต้องเล่นล่างให้ได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเล่นตรงกลางก่อนนะ จบบนนะ จบบนนะ บอกเพื่อนไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะ เพราะว่าเผื่อเพื่อนห้าวนะ <laughs> แล้วโจ๊กเกอร์ดูเหมือนจะเล่นห้าวด้วยนะครับ แต่ว่าเล่นแบบโอ้โหแล้ว โดนแก๊กดึงเรียบร้อย คือก็ต้องมาเปิดอะ ต้องเดินมาเปิดนะ เพราะว่าไม่งั้นโจ๊กเกอร์เล่นไม่ได้นะ ก็กลายเป็นว่าเรา ตายแทนนะครับ แต่ก็โอเคถือว่าให้ carry เราได้เล่นนะ แล้วก็เดี๋ยวมาช่วยดูฟ้านิดนึงครับ ผมมาลองเล่นดูนะ Arduin มันก็ดีนะครับ จากแบบเมื่อก่อนมันไม่ค่อยไม่ค่อย work เนาะ แต่ว่าหลังจาก buff มารอบนี้ผมมองว่าเอ้ยโอเคเลยนะ โอเคเลยนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เก่งเหมือนแบบอ่าเหมือนเทนเหมือนต้นไม้นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้นะ
An ally has
แล้วจังหวะนี้เราเสียคีร่าไปแล้วนะครับ mage น่าจะมาเคลียร์ไม่ทันนะ แล้วโดนดักด้วยนะครับ โอเค เราต้องโซนให้อิกกี้เล่นนะ แล้วผมใส่โอ้โหมีล้างว่ะ อ่าโอเค แก๊กล้างไปแล้วนะครับ เราก็พยายามผมเนี่ยพยายามจะเดินโซนนะ แต่ว่าในช่วงต้นเกมอ่ะผมอาจจะไม่ห้าวมากเพราะต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าตัวเราอ่ะอ่าเป็นตัวที่แบบไม่ได้แบบนัว fight เก่งมาก มีแค่เราคนเดียวที่จะเข้าไปรับ damage นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องอาจจะรับเต็มๆไม่ได้ ถ้ารับเต็มๆเนี่ยคนเดียวไม่น่าพอนะ ต่อให้แบบว่าฝั่งข้ามจะเป็นแก๊กก็เถอะที่แบบไม่ได้มี damage เยอะแต่มันก็อันตรายอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้อง safe นิดนึงแล้วก็หาจังหวะเล่นนะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาช่วยอ่า carry เราเล่นบ้างนะครับ เอาแล้วเหมือนอุ้ย ตอนเมื่อกี้โจ๊กเกอร์โดนดึงนะ แต่ว่า อ่า ส่วน อ่า jungle เขาตายนะครับ ถือว่าเอาเรื่องนะ
Enemy has been defeated.
สกอร์สี่ต่อสี่เท่ากันนะครับ แต่ว่าตัวผมเองเนี่ยไม่มีส่วนร่วมอะไรเลยนะ แปดตัวเนี้ยคือแบบตายไปตัวหนึ่งนะครับ ส่วนร่วม <laughs> แปดตัวคือแบบไปตายตัวหนึ่งไง ไม่ได้ assist ไม่ได้อะไรเลยนะครับ เดี๋ยวจังหวะนี้เรารอ creep ให้ carry เรานิดนึงนะ คือแค่เรารอ creep อย่างเงี้ยนะครับ ก็ทำให้ carry เราเนี่ยได้การเงินขึ้นมาเยอะแล้วนะ อืม การทำแค่แบบนี้นะครับ ช่วยให้ carry เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะ เป็น roam เนี่ยต้องรู้จักแบบสังเกตแล้วก็ต้องรู้จักแบบนึกถึงเพื่อนร่วมทีมก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ในกรณีที่เราเล่น roam เป็น tank นะ แต่ถ้าเกิดเราเล่นเป็น fighter roam ก็อาจจะอีกเรื่องนึงนะครับ แต่จังหวะนี้ได้ได้นะ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นนะครับ เรารับ damage ให้นะ ตัวเรามีล้างด้วยนะ เรารับป้อมให้อีกนิดนึงครับ แล้วเหมือนโจ๊กเกอร์ โอ้โห โจ๊กเกอร์เล่นสุดไปหน่อยนะ ผมก็รับป้อมให้ได้มากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวไปช่วยได้นะ เฮ้ยผมต้องมากดล้าง โอเค กดล้างให้เพื่อนทันนะ คือกดล้างนะครับ มันได้เลือดด้วยนะ เมื่อกี้ผมไม่ได้ล้างเพื่อ ที ซี นะครับ แต่ผมล้างเพื่อแบบ อ่า ให้เพื่อนได้เลือดนะ แล้วจังหวะนี้โอเค เราจะไม่ last kill นะครับ เราเล่น roam นะ เราจะไม่ last kill นะ เพราะว่า คือเรา อ่ะ โอ้โห กระหล่ำสุดเกิน ฟอเรน โหเรียบร้อยเนี่ย ฟอเรนเอาเรื่องจัดเลย โจ๊กเกอร์เรามาแล้ว เรียบร้อยครับ คือผมจะบอกว่า roam นะครับ ไม่ควร last kill โดยเฉพาะเราเป็นเล่นเป็นแท้งนะ คือตัวแท้งนะครับ เราจะเก่งก็ต่อเมื่อเพื่อนเราเก่งนะ ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่า เราจะอึดแค่ไหนนี่แบบเรา damage ได้แบบเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ย ถ้าเพื่อนเราทำ damage ไม่ได้ ความหมายก็คือเท่ากันนะครับ เพราะงั้นเนี่ยต่อให้เราบางยังไงเนี่ย แล้วเราทำจังหวะได้ปุ๊บ แต่เพื่อนเรามายิงตุมๆได้ kill อะไรเงี้ย ก็มีประโยชน์กว่านะครับ ซึ่งตัวเราเนี่ยไม่สามารถ solo queue ใครได้อยู่แล้ว <laughs> damage เรามันน้อยอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราก็มี damage นั่นแหละ แต่ว่ามันน้อยมากๆนะ เอาว่าไง เจ้าหรอ ไอ้นี่มันแบบห้าวนะ <laughs> ไอ้ตัวนี้มันห้าวนะครับ เฮ้ย เอาจริงเหรอ นี่ไง เอ้ย แล้วเขามี ulti นะ ยังยิงเราฟรีอยู่ครับ ตอนนี้เพื่อนกำลังขึ้นมาเติมนะ แล้วผมยืนอยู่ไง แล้วเอาผมลงไหม แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ เออ เขาเรียกได้ว่าว่า ส่งคนห้าวกับบ่อนะ <laughs> เดี๋ยวเราดีแล้วกันนะครับ แล้วอิกกี้โดนดักนะ ซีซีเราค่อนข้างจะน้อยมากๆนะครับ อ่า แบบนี้เสียป้อมตรงกลางนะ ป้อมบนก็ไม่ได้นะครับ ว่าไงเพื่อนเดี๋ยวเคลียร์ wave ก่อนได้ปะ แล้วมูลาสับแบบนี้สวยอยู่ ไอ้มูลาโดนนะเรียบร้อย แล้วตัวนี้มันห้าวมาก ไปซะวีล่า เดี๋ยวกดดันเอาป้อมตรงกลางได้ปะเนี่ย เฮ้ยฟอร์เรนมาเพื่อน ผมว่าไม่น่าไหวนะเราสองคน เดี๋ยวฟอร์เรนมันเอาเอา ulti ไม่โดน แต่ผมไม่มีล้างนะ โอ้เสียดายว่าไม่มีล้าง ยังได้อยู่นะ โอ้โหฟอร์เรนยัง flick ออกไปได้นะครับ เฮ้ย มีคนโดนดึง ออกมา ออกมาเพื่อนโอ้เรียบร้อย เฮ้ยเราวิกกี้ไปปานตีโดนฟอร์เรนด้วยนะครับ สวยจัด ไม่เป็นไรถือว่าเกมนี้สูสีกันมากๆนะ เดี๋ยวเราอึดแล้วเราแบบรับ damage ได้เดี๋ยวเราเข้าไปค้ำนะครับ ตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มมีของพอที่จะยืมได้แล้วนะ ผมก็พยายามโซนแล้วก็หาพื้นที่ให้เพื่อนเล่นนะครับ เราจะแบบเราอาจจะไม่ได้ลึกมากเพราะว่าเขามีแก๊กนะ คือเราโดนดึงเราก็ตายนะ เป็นแท้งนะไม่ได้เป็นอมตะนะครับ แล้วโดนเต็มเลยออกมาได้อยู่ เอ้ย โอเคตายก็ได้ถ้าแบบขนาดเนี้ย โอ้โห ก็ออกมาแล้วแต่ว่ายังดึงเรากลับไปอีกนะ พงพุยตัวนี้มันเอาเรื่อง ตอนนี้การมีส่วนร่วมกับเกมผมก็ถือว่าดีขึ้นมากๆนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาเจ็ด assist แล้ว <laughs> คือสี่นาทีแรกไม่ไม่มีอะไรเลย เฮ้ยเราด้านล่างโดนโถมนะครับรีบไปอยู่เพื่อน มากำลังไป รอนิดนึงรอนิดนึง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โถไม่ทันว่ะ เฮ้ยเพื่อนโดนตีสวยเนี่ย เอาปะ ไม่มีล้างว่ะ โอเคเราได้บัมมังกรมานะครับ เฮ้ยว่าไงผมเอ้า จะย้ายตีใส่ตัวนู้น ติดรับแดง โอ้โห ไปหาใส่หน้าเขาเฉยเลย สถานการณ์นี้ผมว่าต้องมีการใส่กันนะ ติ๊กไปแล้วครับย้ำเข้าไปโอ้โหมีล้างว่ะ เฮ้ยแต่ยังได้โห ยังได้อยู่อ้าวว่าไงมีคนซวยแบบเนี้ยมีศพ มีล้างมีล้างสวย มาดิมาดิอันตีย้ายเข้าไปเป็นไงเราอึดแล้วนะตอนนี้เราอึดแล้ว เธอฝั่งข้ามมาเป็น damage ไม่ได้เยอะมากอะไม่ได้เยอะมากนะครับพอผมอึดแล้วทีเนี้ยฝั่งข้ามก็เริ่มเล่นยากแล้วนะ ตัวที่น่ากลัวสำหรับผมก็น่าจะเป็นฟอร์เรนนะครับตัวเดียวนะที่เหลือก็เฉยๆแต่ว่าเรามีคีร่ามีกี้ก็มาดิก็มาดิแค่นั้นแหละ ผมใส่เลยได้ป่าวะ ผมว่าต้องเอาแล้ว เดินค้ำเลยแล้วกัน คือผมไม่ ผมไม่อยากเดินไปเพราะว่าถ้าผมเดินไปฟอร์เรนแปะตีผม ปัญหาคือมันไม่ได้รำผมไงมันจะไปรำตัวหลังอะดิ มาดิ ออกก่อนแล้วกัน คือให้โอกาสแล้วนะฟอร์เรนนี่ไง ให้โอกาสแล้ว มันดื้อไง ดื้อ นี่ไง ดื้อหรอ เรียบร้อย แล้วตอนนี้คือผมอึดจัดนะ มาดิแล้วผมพุ่งพยายามนะฮะ ยกเข้าไปหนึ่งที เรียบร้อยสวยจัด มาดิ อ่า แบบนี้ แบบนี้จบนะ <laughs> แก๊กตัวเดียว และแก๊กตัวนี้ไม่ได้ฟิตเนสมาไง ก็แบบอ้วนหน่อยไง ก็คือแบบทำอะไรไม่ได้แล้วนะ ก็น่าจะจบบ้างนะครับ เอาจริงๆเนี่ยผมลองเล่นนะ Arduin ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะครับ เป็นตัวที่แบบ เออ มี damage มี damage พอสมควรนะครับ รับ damage ได้ดี ใช้แค่เอ่อ feel คล้ายๆต้นไม้ครับ คือแบบยื้อเด้งเลือดได้อะไรได้ ค่อนข้างจะโอเคนะ แต่ปัญหาคือช่วงสี่นาทีแรกเนี่ยอาจจะเดินยากนิดนึงด้วยความที่แบบไม่มี skill เคลื่อนที่เลยนะครับ ต้องไปรอ ulti นะ ก็เลยแบบอาจจะช้านิดนึง แต่ภาพรวมก็ถือว่าโอเคนะ ตอนนี้ผมก็รับ damage ไปเยอะมากๆนะครับ รับ damage ไปเยอะมากๆ ได้เหรียญเหรียญเงินด้วยนะ โจ๊กเกอร์ก็ เอ็ม วี พี ไปครับ กล้าเล่นด้วย อ่ะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย